สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเต้สุปจนกลิ่นสุวรรณขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้นี่คือรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นแก่แล้วไม่แก่เลยนะครับแน่นอนที่สุดฮะรายการของเราเนี่ยต้องการที่จะร่วมกันกับผู้ชมนะครับในการออกแบบและก้าวเข้าสู่ Smart Life สูงวัยหัวใจยังฟิตไปด้วยกันครับเนื้อหาในรายการหลากหลายครับต้องการที่จะแตะทุกแง่มุมที่กระทบถึงชีวิตของผู้สูงวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินในกระเป๋ากฎหมายน่ารู้นะครับรวมถึงเทคโนโลยี ไอ โอ ที ต่างๆและสำคัญมากๆเลยคือต้องหมั่นเช็คหัวใจอยู่เสมอครับคุณผู้ชมครับสำหรับสูงวัยนะฮะบอกได้เลยว่าสุขภาพใจนั้นไม่ต่างจากการมีสุขภาพกายที่แข็งแรงเลยแต่แล้วจะทำอย่างไรครับให้วัยเก๋าในบ้านเรานั้นสุขกายสบายใจไปหาคำตอบพร้อมกันได้ในห้องเรียนวัยเก๋า
Smart City สูงวัยอย่างสง่า และอารมณ์ดีกับอาจารย์ป๊อป นักกิจกรรมบำบัดอารมณ์ดี วันนี้เรามาทำกิจกรรมเล่นทรายคลายเครียด เพื่อให้ผู้สูงวัยมีอารมณ์ดีมากๆเลยนะครับ คุณยายเครียดไหมครับ
มีบ้างอะค่ะ
เครียดเรื่องอะไรครับเป็นความดันความดันเหรอครับ
ความดันสูงสมาธิสั้นอะไรเงี้ย
สมาธิสั้นด้วยเนาะ มันทำให้เราทำอะไรเร็วๆ
ค่ะ
วันนี้เหมาะเลยครับที่เรามาเล่นทรายคลายเครียดกัน
ค่ะ โอ้น่าสนุกนะคะน่าสนุกมากค่ะ
น่าสนุกไหมครับอันนี้คุณยายลองเกลี่ยช้าๆนะครับ มันต้องใช้น้ำหนักมือช้าๆนะครับ จะได้สมาธิยาวๆ แล้วก็ทำให้สมาธิเราผ่อนคลาย การเกลี่ยทรายให้เรียบเป็นการใช้สมาธิของสมองส่วนหน้า ต้องกะน้ำหนักของมือข้างเดียวแต่มันมีความยาวของคานไม้ ซึ่งมันไม่ง่ายนะครับ ในการที่ให้ผู้สูงวัยที่ใจร้อนหรือคิดมากๆได้ทำได้ แต่พอถ้าท่านทำได้แล้ว ท่านจะเกิดความสุขใจมากๆครับ ตรงนี้เรียบแล้วนะครับคุณยาย
ค่ะ
เราจะวาดรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม กับวงกลมโดยใช้นิ้วครับ สามเหลี่ยมคือแทนตัวเรา สี่เหลี่ยมเนี่ยแทนอารมณ์ ส่วนวงกลมเนี่ยคืออิสระ ลองใช้สองมือเลยครับ ใส่ลายรายละเอียดให้สวยเลยครับ เหมือนเราวาดภาพเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ อ่าตอนขณะวาดนึกถึงอะไรบ้าง
นึกถึงบ้านนึกถึงต้นไม้นึกถึงดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้ค่ะ
อื ม โอเค งั้นทำให้เป็นบ้าน
อื
ทำให้เป็นต้นไม้ ทำให้เป็นดวงอาทิตย์เลยจ้ะ
ม
คราวนี้นะครับ เราจะมีอุปกรณ์ช่วยครับ อันนี้เราสามารถหาไม้เนี่ยหรืออะไรก็ได้ครับ ใช้ส้อมใช้ช้อนอะไรก็ได้
อืม
คุณยายลองตกแต่งลุยเลยครับผม
อือหือมันสนุกจ่ริงๆเลยค่ะ
นี กิจกรรมมีการวาดรูปที่เป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิทยา มันจะทำให้เขาสามารถเห็นภาพสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปทรงตั้งแต่วัยเด็กทำให้เขาย้อนรอยเป็นวัยเด็กทำให้เกิดความคิดจินตนาการสร้างสรรค์มากขึ้น
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับผมคราวนี้เพื่อให้รู้สึกมากขึ้นนะคุณยาย
อือหือ
เราจะหลับตานะ อันนี้เราถือว่าเป็นเป็นภาพล่างเฉยๆ เราจะเกลี่ยใหม่อ่าเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมที่ท้าทาย โดยคุณยายต้องหลับตาแล้วให้มือเราเนี่ยจะได้สัมผัสทรายมากขึ้น
ค่ะ
เวลาหลับตามือสองมือคุณยายนะครับ ต้องไปพร้อมๆกัน เราจะวาดตัวเราก่อน จากนั้นวาดบ้าน แล้วก็วาดต้นไม้ พร้อมหลับตาครับท้าทายครับ พอวาดเสร็จแล้วลืมตานะครับ
ก็มีรูปหน่อย
คราวนี้เราเหลือตกแต่งลายครับ บริเวณรอบๆนอกให้เป็นลายได้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
สดชื่นมันปลดปล่อยอารมณ์ดีจิตวิญญาณมันมาเลยค่ะโอ้โหค่ะ
จิตวิญญาณมาศิลปินมานะครับคลายเครียดนะครับเนาะคราวนี้ต้องมีลายเซ็นศิลปินคุณยายใช้นิ้วก้อย
ค่ะ เอาละค่ะ
เซ็นชื่อ โหสำเร็จแล้วคุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
มันดีค่ะมันมีความสุขค่ะ
มีความสุข
มันสบายใจอืมมันไม่ต้องไปคิดเรื่องเครียดเรื่องอะไรเลยค่ะมันเพลิดเพลินมันสมาธิมันอยู่กับผลงานเนี่ยค่ะ
สบายรู้สึก อืม ผลงานมีสมาธิเนาะและเกิดจินตนาการนะครับ
ค่ะ
การที่เราได้มีการให้วาดตัวเอง วาดบ้านต้นไม้ มันสะท้อนถึงจิตใต้สำนึก ความทรงจำดีๆ บ้านคือครอบครัว ต้นไม้คือธรรมชาติรอบๆตัว มันสะท้อนถึงความรักความอบอุ่น เมื่อเรานึกถึงสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวด้วยความสุข ความสุขเหล่านี้จะเป็นฮอร์โมนความสุขที่คลายเครียดได้ นอกจากนี้พอลืมตาขึ้นมาเจอผลงานที่เป็นศิลปะเซ็นชื่อด้วยความภาคภูมิใจว่าเราทำได้สำเร็จแล้วฮอร์โมนความสุขก็จะหลั่งออกมา มันทำให้เรามีทั้งความสุขภายในล้นออกมาว่าเราเกิดคุณค่าในตัวเอง เล่นทรายคลายเครียดนะครับหรือ Sand Tray Therapy เป็นกิจกรรมที่นิยมมากในผู้สูงวัย เพราะว่าทรายที่มีความละเอียดจะทำให้การสัมผัสเทียบเท่ากับการกอดคนที่เรารัก มันจะทำให้เกิดความกระชุ่มกระชวย เบิกบานใจ และก็ได้สัมผัสความอบอุ่นของตัวเอง และยิ่งถ้าเกิดเล่นทรายกับคนที่เรารักด้วย ยิ่งมีความสุขมากครับ การที่เขาหลับตาได้สัมผัสจำจะทำให้เขาเกิดจินตนาการได้สูงมากๆทำให้เขาแทบจะคิดน้อยมากๆทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับได้เล่นทรายคลายเครียดทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจ แม้ว่าจะย้อนรอยเป็นเด็ก แต่ความรู้สึกมันจะได้ความภาคภูมิใจและคุณค่ากลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นครับ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีอารมณ์ดีเราจะมาทำกิจกรรมวาดดอกไม้ให้หายเหงา เพื่อให้เราผ่อนคลายหายเหงา เราก็ต้องวาดอะไรที่มันท้าทายสนุกสนุกวันนี้ผมเตรียมดอกไม้มาให้นะครับ ให้คุณยายเลือกดอกไม้ที่เราชอบก่อน ดอกคาร์เนชั่นนะครับเอาล่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบคุณยายจะวางไว้ทางซ้ายนะครับ ให้จำรูปดอกไม้ไว้ คราวนี้เราจะมีสีน้ำเราจะให้วาดเป็นโครงก่อน เอาล่ะ เราวาดเป็นโครงไว้ก่อนนะครับ การใช้สีน้ำเนี่ยทำให้เรามือเราสามารถที่จะเคลื่อนไหวโดยไม่ต้องคิดอะไร พอเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ จุ่มสีไปเรื่อยๆ เราใช้สมองข้างขวา ซึ่งทำให้อารมณ์มันเย็นลง ช้าลง ให้สมองเนี่ยจำโครงภาพไว้
สวยมาก
คราวนี้เรารอให้แห้งนะครับ คุณยายก็พักมือก่อน
ค่ะ
เราใช้สีชอล์กนะครับ ให้ระบายขอบ
เหรอคะ
รอบนอกนะครับ สีอ่อนๆนะครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
สนุกดีค่ะ
สนุกดีนะครับ เอาละครับ เราจะท้าทายคุณยายนะครับ โดยการให้จำตำแหน่งช่องว่างที่เราจะไปลงสีเพิ่มโดยหลับตานะครับคุณยายจำตำแหน่งก่อนนะครับ
ค่ะ
สาม สอง หนึ่ง หลับตาครับ คุณยายหลับตาตลอดทางเลยนะครับ ตั้งแต่เราจะมาจิ้มสีก็หลับตานะครับ กะระยะเองเลยนะครับ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
โอเค เยี่ยม สวยไหมครับเนี่ย
มันต้องสวยสิคะ
เยี่ยมครับ
ใช้จิตวิญญาณทำค่ะ
ดีมาก จิตวิญญาณมาแล้วนะครับ ครับ
ค่ะ
ถ้ารู้สึกสบายใจพอใจแล้วก็ลืมตาขึ้นได้นะครับ ฮ่า เป็นไงบ้างครับตันแตนเห็นไหมครับว่านี่ครับคือผลงานของการหลับตานะครับ คุณยายรู้สึกไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ภูมิใจค่ะ
ขณะที่เราหลับตาวาดแตกต่างจากการลืมตาวาดยังไงครับ
ลืมตาเนี่ยเราก็เห็นอะไรใช่ไหมหลับตาเนี่ยต้องใช้สติมากขึ้นนะคะ
มีสติมากขึ้น
ว่าดอกเรามันจะอยู่ในระดับแนวไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สีอีกน้ำอีกเราต้อง
แล้วก็มันยากตรงที่มันต้องมาจำตำแหน่งของสีได้ไหมครับ
ต้องจำตำแหน่งไอ้แก้วน้ำอะไรสีที่เราจะเล็งๆไว้ว่าที่จะใช้ค่ะ
โอ้ครับ ครับ กิจกรรมวาดดอกไม้ให้หายเหงานะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่า mindfulness art จริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ เราใช้ศิลปะเป็นสื่อในกิจกรรมบำบัดให้จิตจดจ่อและมีเป้าหมายทำให้อารมณ์เศร้าลดลง โดยเฉพาะคนที่รู้สึกเหงา พอเรารู้สึกเหงาเนี่ยเราต้องเบี่ยงเบนความเหงาไปที่ดอกไม้ พอไปที่ดอกไม้เนี่ยอารมณ์ของเรามันจะสดชื่นขึ้นละ วาดรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเพลิน พอมันเพลินปุ๊บ ตัวความคิดลบๆ อารมณ์เหงาๆ มันก็หายไป ความท้าทายที่เราใส่ไปในกิจกรรมวาดดอกไม้ให้หายเหงา คือการหลับตา พอหลับตาแล้วต้องใช้สมองหลายส่วนครับ ในการกะระยะ ใช้ความจำว่าสีอยู่ตรงไหน น้ำอยู่ตรงไหน รูปวาดอยู่ตรงไหน อันนี้ใช้ความสามารถค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก การที่สมองได้รวมพลังกันเยอะๆ มันทำให้จิตจดจ่อมีสมาธิ พอทำได้สำเร็จด้วยความรู้สึกที่ท้าทายหลับตาแล้วหูวาดสวยมากเลย มันสวยจริงๆนะครับ เพราะว่าภายในเขาคิดบวก พอวาดออกมาแล้วภูมิใจ เขาจะรู้สึกแบบมันมีคุณค่ามากเลยนะครับ ในบ้านที่มีผู้สูงวัยนะครับ ที่อารมณ์เหงาๆนะครับ ครอบครัวสามารถที่จะชวนผู้สูงอายุไปดูดอกไม้รอบๆบ้าน ถ่ายรูปก็ได้นะครับ เอามาเป็นแบบให้วาดรูป จะวาดรวมกันทั้งครอบครัว ก็ยิ่งหายเหงาใหญ่เลยครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ทำที่บ้านก็ได้ หรือจะมาที่คลินิกกิจกรรมบำบัดที่คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลได้ครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับว่าด้วยเรื่องของพุงครับมีนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ดีนะฮะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรายังพอจะมีอันจะกินอยู่ <laughs> แต่ถ้ามันเยอะจนเกินไปมันใหญ่จนเกินไปเนี่ยนอกจากจะอึดอัดเทอะทะเสียบุคลิกแล้วบางครั้งบางทีเป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าเรามีโรคอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามารุมล้อมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จะสอนเทคนิคในการสลายพุงง่ายๆด้วยท่ายืนครับไป
แค่ท่ายืนก็ลดพุงได้ทำง่ายๆสี่ท่าสามนาทีมาเริ่มกันครับ มาลดพุงกันเตรียมจับเวลา นะครับยืนเท้ากว้างมาช่วงไหล่นะครับตัวเหยียดยืดเปิดไหล่ออกนะครับแขนเหยียดยืดขึ้นนะครับมองตามมือสลับข้างนะครับลงด้านล่างนะครับตัวให้ตรงเหยียดยืดนะครับเหยียดยืดนะครับมองตามมือตลอดนะครับดีครับเหยียดนะครับให้ไกลขึ้นนะครับมองตามมือใช่เหยียดนะครับตัวตรงๆนะครับดีมากอ่าดีครับเหยียด ยืดนะครับมองตามเหยียดยืดนะครับมองตามมือตลอดนะครับเหยียดมากขึ้นเหยียดให้มากขึ้นนะครับอ่าอ่าเป็นเหมือนกากบาทใช่นั่นแหละครับดีครับอ่า อ่าเหยียด ยืดยืดเหยียดยืดยืดมาเหยียดยืดยืดดีครับตัวตรงๆยืดออกไว้เปิดไหล่หน่อยนะครับเท้ายืนให้มั่นคงมาใช่ครับนะครับอีกสักนิดนึงอึ๊บมา ยืดที่สุดยืดที่สุดเหยียดเหยียดลงลงเหยียดเหยียดลงลงโอเคคราวนี้มาท่าที่สองนะครับเหมือนเดิมนะครับเราบิดผลักมือไปนะครับผลักมือไป ผลักมือไปนะครับบิดตัวให้มากขึ้นบิดตัวให้มากขึ้นตัวให้ตรง ผลักนะครับได้ผลักอ่าได้แล้วนะผลักใช่นะครับมือไปทางไหนมองไปตามนั้นดีครับ โอเคอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ครับอ๋อดีว่าผลักตามจังหวะผมไม่ต้องเร่งอ่าผลักไปเอาเราเพิ่มนิดนึงในกรณีที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับบิดตัวเข่ายกด้วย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 อ้าวอีกสักสี่ครั้งสี่สามสองหนึ่งโอเคต่อไปนะครับเราเป็นนะครับเหยียดยืดเหมือนเดิมนะครับบิดเหมือนเดิม แต่แทนที่เราจะยกเข่านะครับเราเป็นเหยียดขายืดขึ้นเหยียดแตะ แตะ แตะ แตะเหมือนบิดตัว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  ตัวตรงๆไว้ตัวตรงๆไว้บิดอ้าวท่าสุดท้าย โอเคอันนี้เราก้าวเท้านะครับก้าว บิดนะครับกับ ขาไหนก้าวบิดทางนั้นกับ ขาไหนก้าวบิดทางนั้นกับใจเย็นๆก้าวบิด กับ ก้าวบิด กับ ก้าวบิด กับขอสองเที่ยวก้าวบิดกับ ก้าวบิดเราเพิ่มนิดนึงก้าวเหยียด กับ ก้าวเหยียด กับก้าวเหยียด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 ขอสองครั้ง ก้าวเหยียดกับครั้งหนึ่งก้าวเหยียดกับสุดยอดมาก
ค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยค่ะยังไหว
อ๋อเยี่ยม สำหรับท่ายืนสำหรับการลดพุงนะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับมีประโยชน์ก็คือการยืนเนี่ยทำให้แกนลำตัวต้องใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งมีการเหยียดยืดแขนมีการบิดตัวก็จะมีการบริหารส่วนของกล้ามเนื้อลำตัวโดยเฉพาะหน้าท้องมากขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องลดในเรื่องของตัว speed หรือว่าการทำให้ช้าลงนะครับหรือในเรื่องของความสูงการยกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยกเท่าที่เขาทำได้นะครับก็จะช่วยทำให้มีความปลอดภัยที่สูงขึ้นมากขึ้นนะครับ
ได้เทคนิคการสลายพุงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาออกเที่ยวแล้วสิ วันนี้ครับน้องตั๊กครับและก๊วนวัยเก๋าจะพาพวกเราไปชมหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับที่ซ่อนตัวอยู่ในสายหมอกที่อยู่ติดกับชายแดนเมียนมาเลย โอ้โหแน่นอนครับ เราจะเดินทางไปถึงจังหวัดกาญนะจ๊ะก็คือกาญจนบุรีนั่นเองครับ ติดตามได้ในเก๋ายกก๊วน
ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะเราพาพี่ๆวัยเก๋าที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงออกเดินทางท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในเส้นทางที่ท้าทายมากยิ่งขึ้นนะคะอยู่กันที่บ้านอีต่องอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ข้างหลังนี่แหละค่ะคือไฮไลท์ของการเดินทางที่เราขึ้นเขาแล้วก็ผ่านโค้งมากว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งมาที่บ้านอีต่องแห่งนี้นะคะก็คือจะมาชมเหมืองปิล็อกค่ะที่นี่นะคะมีทั้งประวัติค่ะให้เราได้เรียนรู้รวมถึงเรื่องเล่าด้วยเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันไปดูบรรยากาศรวมถึงฟังเรื่องเล่าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดินผ่านป้ายเหมืองปีล็อกเข้ามานะคะจุดแรกที่เรามาเจอก็นี่เลยค่ะจุดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของการทำกิจการเหมืองแร่ในอดีตนะคะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วนะคะก็คือยังมีสภาพเครื่องจักรเก่าค่ะที่ถูกทิ้งร้างไว้แต่ว่าปัจจุบันนะคะก็ถูกนำมาจัดเรียงค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้เก็บภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ วิถีชีวิตของคนที่นี่ตั้งแต่สมัยก่อนที่เป็นเหมืองเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มีอาชีพรับจ้างกับค้าขายเป็นหลักนะคะ
แล้วคนที่มาทำเหมืองล่ะคะจะเป็นกลุ่มไหนอะ
มาจากทุกทิศของประเทศไทยนะคะมีทั้งเหนือใต้กลาง อีสานนะคะทุกทุกทิศแล้วก็จะมีคนต่างชาติคือเพื่อนบ้านเราก็จะมีพวกคนพม่านะคะแต่ที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนพม่าเชื้อสายทวายนะคะแต่ที่อยู่เป็นประจำก่อนที่คนพม่าจะอยู่ก็คือ แขกเนปาล
ครั้งหนึ่งนะคะที่เราได้มาเยี่ยมเยือนหมู่บ้านอีต่องค่ะเราก็อยากจะเก็บความประทับใจนะคะฝากไว้ที่นี่ค่ะซึ่งที่นี่เขาก็เก๋ไก๋มากๆค่ะเพราะบริเวณบ่อน้ำหน้าหมู่บ้านนะคะเขาก็จะมีแผ่นป้ายไม้ค่ะหลายแบบมากเลยนะคะมีวางขายอยู่ค่ะแล้วก็ให้เราเนี่ยได้นำมาเขียนความรู้สึกค่ะความประทับใจนะคะหรือว่าคำขอพรต่างๆค่ะแล้วก็เอามาแขวนไว้กับราวบริเวณริมบ่อน้ำนะคะก็ตอนนี้กลายเป็นจุดที่คนนะคะมาที่นี่จะต้องมาเขียนแล้วก็มาติดป้ายไว้ที่นี่นะคะ อยากรู้ว่าวัยเก๋าถ้าเขียนเนี่ยจะขอเรื่องอะไรคะ
ขอเรื่องความสุขค่ะ
นี่ มาหมู่บ้านอีต่องสุขไหมคะ
สูงมากค่ะ ประทับใจ
นะคะ
ค่ะ
จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยงามเนาะ
ค่ะ สวย
ค่ะพี่ล่ะคะ
ค่ะ ขอให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่า เหมือนวัยเก๋าเราไม่ต้องการอะไรมากแล้วเนาะออกมาท่องเที่ยว
ใช่ใช่ใช่ต้องการสุขภาพแล้วก็ความสุขเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ
มาปีล็อกนี่ต้องใช้แรงกายแรงใจด้วยนะค่อนข้างจะโหดเหมือนกันเส้นทาง
ใ
สุขภาพต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เป็นคนพร้อมทุกอย่างแล้วถ้าได้เที่ยวในสิ่งที่ไม่สามารถจะไปด้วยตัวเองได้
ค่ะอ่ะแล้วพอมาเห็นแบบนี้สวยงามเหมือนในรูปไหมคะ
มากกว่าในรูปอีกนะ
นี่มากกว่าในรูปคือความประทับใจด้วยนะ
ความประทับใจแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้นะในรูปยังให้ตรงสะพานนี่มาเห็นแล้วตกใจโอ้เยอะแยะเลยแสดงว่าเขาก็นิยมมากันเยอะนะ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ่ายภาพสวยมาก
ใช่
อ่ะแนะนำสักหน่อยหนึ่งค่ะสำหรับคนที่มาที่นี่แล้วจุดนี้เป็นจุดที่ห้ามพลาดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะการแขวนขอพรในด้านสิ่งดีๆนะ
ครับ ค่ะ
ของผู้ที่มา
อ่าความประทับใจก็ได้นะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยรวมถึงวัยเก๋าของเราด้วยค่ะ เดินเล่นชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านมานะคะก็นี่มาเจอขนมค่ะขนมทองโยะซึ่งพี่เขาบอกว่าขนมนี้เป็นขนม
ของกะเหรี่ยงค่ะ
ของกะเหรี่ยงนะคะซึ่งเป็นชาติพันธุ์ในกลุ่มที่บริเวณหมู่บ้านอีต่องใช่ไหม
ใช่ ใช่อยู่ ใช่มี เมื่อก่อนสมัยทำเหมืองก็จะมีกะเหรี่ยงมาทำเป็นคนงานเหมืองที่นี่ด้วยกะเหรี่ยงเขาเข้าป่าค่ะเขาจะหาอาหารอะไรเป็นวิธีถนอมอาหารนะจ๊ะเพื่อให้เก็บไว้ได้นานในเวลาเดินป่าจ้ะ
อ่าทำจากอะไรคะ
มีข้าวเหนียวกับงาแล้วก็เกลือผสมกันแล้วตำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะ
รสชาติจะเป็นยังไง
ต้องลองค่ะ
อ่ะอันนี้ดั้งเดิมจริงๆเขาก็จะกินคู่กับน้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำผึ้งนะคะแต่ว่าตอนนี้มีนมข้นหวานแล้วก็จิ้มได้อร่อยเหมือนกันหวานๆมันๆนะคะอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูค่ะร้อนๆเลยนะคะ นุ่มหวานมันอร่อยหอมงาด้วยค่ะ มาชิมกันค่ะ
หนึบดี
หอมงาเนาะ
หอมงามมากมาก
อร่อยมากค่ะนี่แหละค่ะวิถีชีวิตของคนที่นี่แบบดั้งเดิมเลยนะคะเป็นขนมดั้งเดิมมาแล้วพลาดไม่ได้อย่าลืมมาชิมกันนะคะ ตรงหน้าหมู่บ้านที่มีบ่อน้ำตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สมัยก่อนเนี้ยเขาเขาขุดแร่นะตรงเนี้ย เออเป็นร่องรอยของการขุดแร่ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยไฮไลท์ของอีต่องเลยหมู่บ้านอีต่อง ความจริงเนี่ยอีต่องนี่จะมาได้ทุกหน้าเลยนะ หน้าฝนก็จะได้มาสัมผัสหมอก จะหมอกทั้งหมู่บ้านเลย เราจะอยู่เป็นเมืองในหมอกเลย แล้วก็หน้าหนาว ก็ เหมือนว่าก็เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ อากาศเย็น หน้าร้อนเราก็ไม่ร้อน กลางวันก็ไม่เกิน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กลางคืนก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หน้าเมษาค่ะ
บ้านอีต่องนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะก็ซึ่งมีความหลากหลายของชาติพันธุ์นะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ค่ะก็นับถือศาสนาพุทธนะคะเพราะฉะนั้นในหมู่บ้านค่ะก็จะมีวัดพระธาตุปิล็อกค่ะซึ่งสามารถเดินได้ค่ะจากบริเวณตรงกลางใจกลางหมู่บ้านนะคะเราก็จะเดินไปที่วัดกันค่ะใกล้ๆแต่ว่าอาจจะขึ้นเนินสักนิดหนึ่งแต่ว่าเดินสบายๆค่ะแป๊บเดียวถึงค่ะไหวไหมคะ สบายมากค่ะ ตามพี่ๆวัยเก่าไปเลยนะคะวัยเก่าต้องเตรียมสุขภาพมาสักนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วระยะทางในหมู่บ้านสามารถเดินท่องเที่ยวได้แต่ว่าอาจจะเป็นทางขึ้นเนินลงเนินสักนิดนึงแล้วก็อย่างมาวัดอย่างเงี้ยก็มีบันไดมีสเต็ปนิดนึงนะคะรถขึ้นไม่ได้นะคะต้องเดินค่ะก็เตรียมสุขภาพมาดีๆนะคะ วัยเก่าเราสบายมากเลยอะ ถัดจากข้างหลังอุโบสถนะคะก็จะมีเนินค่ะซึ่งบนเนินเนี่ยสร้างพระธาตุไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะคะแต่ว่าจุดนี้คือจุดสุดท้ายเป็นจุดขอบชายแดนระหว่างไทยและเมียนมาค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้านะคะแดดจะไม่ร้อนมากแล้วก็จะสามารถเดินได้สบายๆค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่ายๆก็ยังคงแดดแรงอยู่นะคะแต่อากาศเย็นสบายค่ะมีลมเย็นๆตลอดเวลา ช่วงบ่ายแก่ๆค่ะเริ่มจะเย็นแล้วนะคะตอนนี้เราขึ้นสองแถวค่ะซึ่งเป็นการให้บริการของคนในชุมชนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นกันไปที่เนินช้างศึกค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยมากค่ะแล้วก็สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้ที่นั่นด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะที่เป็นสุดเขตประเทศไทยนะคะมองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นประเทศเมียนมาค่ะที่เห็นอยู่ช่องทางข้างหลังนี้เป็นช่องทางมิตรภาพนะคะใช้สำหรับส่งการ์ดธรรมชาติค่ะเขาบอกว่าข้างในวิวดีมากๆนะคะเดี๋ยวเราตามพี่ๆวัยเก๋าเข้าไปชมกันค่ะบรรยากาศที่นี่คืออากาศเย็นนะคะ
ค่ะ สบายมากเลยค่ะสวย
ลมเย็นแต่ว่าตอนกลางวันแดดก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่าลมเนี่ยเย็นเลยค่ะสบายๆนี่เห็นธงไหมคะธงเป็นธงเมียนมาแล้วนะคะตอนนี้ เราข้ามชายแดนมาแล้วธงชาติไทยอยู่ฝั่งไทยนะคะเพื่อบอกว่าเนี่ยสิ้นสุดเขตแดนของประเทศไทยแล้วพอข้ามมาก็จะมีธงเมียนมาค่ะบอกว่านี่คือพื้นที่ของเมียนมาเป็นเขตรอยต่อนะคะระหว่างไทยกับเมียนมาค่ะมาถึงที่นี่นะคะก็จะเจอน้องๆพี่ๆน้องๆตำรวจตระเวนชายแดนนะคะแวะพูดคุยทักทายได้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับน้องๆได้ด้วย นั่งรถสองแถวนะคะออกจากหมู่บ้านอีตองนะคะมาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะมีจุดชมวิวหลายจุดมากๆนะคะที่ได้เห็นบรรยากาศทิวทัศน์สวยงามนะคะของสองฝั่งทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมาอย่างจุดนี้เองเป็นจุดเนินเสาธงนะคะซึ่งเป็นจุดประสานสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยและเมียนมาด้วยเป็นอีกหนึ่งจุดที่วิวสวยมากๆต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะคะ อีกหนึ่งจุดที่เราแนะนำค่ะก็คือที่เนินช้างศึกนะคะซึ่งที่นี่ค่ะเราสามารถชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าและความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดินในช่วงเย็นได้ค่ะวันนี้นะคะเราพาพี่ๆวัยเก๋ามาถึงที่นี่ในช่วงเย็นแล้วก็มาเก็บภาพความประทับใจในช่วงเย็นค่ะและใครนะคะที่มาในวันฟ้าเปิดก็สามารถชมทิวทัศน์ของทะเลอันดามันได้ด้วยและใครที่มาในวันที่มีหมอกมากๆค่ะก็ได้ความสวยงามอีกบรรยากาศหนึ่งและที่สำคัญค่ะที่ตรงนี้นะคะยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วยค่ะเราเตรียมความพร้อมกับการเดินทางในเส้นทางที่ท้าทายมากขึ้นในช่วงวัยเก่านี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อเราก็ต้องวอร์มร่างกายให้เราแข็งแรงก่อนที่จะมานะคะ แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะ ทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ อย่างน้อยเราก็ดีใจที่มาพบในเพื่อนวัยเก่าด้วยกัน แล้วก็มาเที่ยวสนุกสนานกันนะคะ
มาท่องเที่ยวในเหมืองเก่าอย่างเงี้ยค่ะ เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างคะ
ได้เรียนรู้ว่าผู้คนที่ต่างถิ่นต่างภาษาเขาก็อยู่ร่วมกับเราได้ เรียนเชิญวัยเก๋าทุกคนนะคะให้ให้มา ออกมาเปิด ตัวมั่งอะไรมั่งจะได้สดชื่นจะได้แข็งแรงนะจะได้มีเพื่อนใหม่ๆด้วย
ต้องขอขอบคุณน้องตั๊กและกวนวัยเก๋ามากๆเลยนะครับที่พาพวกเราไปเสพธรรมชาติที่แสนสวยงามครับที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีแต่ใครจะเดินทางไปอาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะฮะเพราะจากกรุงเทพไปถึงเขต เมืองกาญเนี่ยระยะเวลาพอๆกับจากเขตเมืองกาญเนี่ยไปถึงทองผาภูมิเลยทีเดียวฮะเพราะว่าเรียกว่าติดชายแดนเมียนมาเลยทีเดียวและทั้งหมดนี้ก็คือสูงวัยวาไรตี้ประจำวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามเรานะครับรับชมรายการของเราได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางช่อง ALTV ช่องหมายเลขสี่ทีวีเรียนสนุกและคุณผู้ชมก็สามารถรับชมได้ย้อนหลังผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี นะครับส่วนข่าวคราวความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของรายการนะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ